สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ครับผม ก็ล่าสุดตอนนี้นะครับนะ ที่ครัวกลางคลึกครื้นคึกคักกันมากนะ มาดู ว่า ใครมานะ FC ไปดูพร้อมกัน ใครมาที่ครัวกลาง มา อ้าวล่าสุดนะใครมา เอ๊ะ พี่มนมา พี่ชัยมา โอ้ไม่ใช่
มันปนหรือเจียว
หัวแดงมากเลยนะพี่มนนะ
ปาด
แดงแบบนู้แบบนู้นอนไม่หลับได้อะไรนู้
หัวแดง
ต้องไปเปลี่ยนสีใหม่เลยอ่ะ
ไปสาหรอ
มันเป็นอะไรคือมันสีสดอยู่อ่ะ
สวัสดีครับบอนุ
มันสีสดอยู่
สามไม่ออกด้วยนะนุ
เป็นยัง
สามไม่ออกเลย
เป็นยังก็สาวบอก
ต้องย้ายท้องว่างนะมันจะเสียท้อง
จำที่ก็ได้
ป้าแตนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
แก้วปลาแดกปลาทิว
ปลาแดกเต็ม
ปาด
ทำงานไปด้วยกินไปด้วยนะ
พี่เหน่งเป็นไง
รู้สึกเหมือนกระโดดลงไปใน
นะ
สระ
เบิร์ดจังบาท
ท้ายยังพี่เอง
ในสระนี่เหรอในสระข้างหลังนี่
มันเปรี้ยวมาก
จังบาท
บอบ
จังบาท
ไม่อย่างไรนะ
เดี๋ยวพี่มนต์เฮียให้ฟรี
นี่บานุเอาเลย
ไม่ต้องเสียตังค์
พี่มนต์จะทำอะไร
นี่ไงทำผมเนี่ย
อ๋อทำผม
ทำให้ฟรีไม่เสียตังค์
รู้
ป้าก็ว่าจะย้อมอยู่ย้อมสีขาว
สีควันดีนะ
ป้าแตนอยากย้อมสีขาวนะ
กลิ่นปลาร้าป้าหายหมดเลยได้กลิ่นน้ำหอมเดียว
ไม่ให้ใคร
ฝรั่งผมขาวไปยังย้อมดำ
เอาไปกูอยู่แล้วจำมาเลย
เฮาผัดผมดำมันยังย้อมขาว
นี่อุ้ยพี่ชัยอยากจะจุ้ยเอาเลยพี่เอาเลยซิม
ฝีมือบ้าวนู่นนะครับ
มา
ตอนหน่อย
นู่นเจ้าจะอะไรวะ
อุ้ยเป็นอะไรไอ้
มันจะเปรี้ยวมาก
ครับครับ มะขามไม่ค่อยเปรี้ยวนะมะขามอ่อน
เอาเหรอ
กลมๆแม่
มะขามอ่อนครับไม่ค่อยเปรี้ยวครับกินดูครับ
มะขามอ่อน นี่บ่าวนุ
แต่ข้าวคั่วอร่อย ข้าวคั่วพริกรสชาติเลย
กินปลากระเนียงอ่ะ
ถามมาไม่เม็ด
มะขามไม่มีเม็ดอร่อย
ต้องแกงใส่หน่อไม้
กินแล้วรสกระแซ่บ
นุ่
นู
กินกับผักกระเนียง
ให้พี่เน่งหน่อย
พี่เบะเราพากิน
ให้พี่เน่งพี่เน่ง
กินแล้ว
ตำแล้ว
อ๋อพี่เน่งจานแล้วเหรอครับ
นี่คืออะไร
ตำเมี่ยงอ่ะ
บ่าวนุขอสักลูกดิ
พี่เน่งตาย
เห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วครับ FC ฮะ
ใช่ใช่
ต้องทำเปรี้ยวหน่อยมันเปรี้ยว
นะครับ
ไม่เหนื่อย
มาครับ FC ครับ
อนุญาตก่อนนะครับ
กินมะขาม
เอาไปให้สีภรรยาก่อน
โอ้
ฮะ
ไม่สีภรรยาอีก
มันหอม
น้องเมย์ไม่ได้กันทั้งวันมั้งเนอะ
แต่มันก็สีคม
ไม่ใส่ลังคาให้น้องเมย์หน่อยจะได้ไม่ร้อน
ครับเดี๋ยวจะใส่ให้ อันนี้ข้าวใส่เข้าไปนิดหน่อย
น้องเมย์
ไปชวนพี่เมย์มากินส้มไหม
เยอะๆเลย
แซ่บ
ไม่ค่อย
เฮ้ยบ่าวนุเห็ดแจ่วแซ่บว่ะ
แจ่วแซ่บ
ปูต้อง
ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้ว
รสชาติดี
ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้ว
มะขามมันอ่อนเป็นมะขามอ่อนด้วยไง
อ่า
ต้องลูกเล็กๆจะอร่อย
มานะครับใครชอบกินส้มนะครับ อย่ากินเยอะครับ กินเยอะจะเดี๋ยวจะจองห้องน้ำ
ของนางก็ได้เห็ด ต้องใหญ่ทางลัดอยู่
ต้องแสดงว่าต้อง
กินนิด
เสร็จต้องรออีกสัก หน่อยนะ
ไม่เราไม่ต้องกินเยอะไง ถ้าเรากินเยอะมันจะวิ่งเข้าห้องน้ำพี่เรากินแค่แบบว่าพอหอมปากหอมคอ นี่นะครับ FC อร่อยครับบานูเห็ดแจ่วแซ่บไหมครับ อย่าบอกใครเชียว
นี่ผู้เดียวแม่นเบ้อ
ป่าฮักลูกมันมา
ป้าจะไม่ได้หักลุงเลยป้า แต่ลุงหักป้า
อ๋อก็เสือก็เหมือนกัน
แม่แท้แม่แท้
ไปละ
แซ่บนัวที่ครัวกลางนะครับ FC นะครับ ไปดูลุงทำงานต่อเลยนะ FC นะ ตอนนี้ก็ ระบบไฟฟ้าก็กำลังทำการติดตั้งนะครับนะ มาดูความลึกของเสานะ FC เป็นยังไงบ้างมา เมื่อกี้หลังจากที่ทำการขุด ล่าสุดเหมือน นะ ไป หยุดก่อนหยุดก่อนไปยกเสาลุงบอก มาครับ FC นะฮะ อุ้ยหลุมลึกมากเลย ไปเดี๋ยวไปเอาคลิปกันต่อ FC ยังไม่หมดนะวันนี้งานเยอะจังเลยนะฮะจะถ่ายอะไรดีถ่ายเข้าไปวันนี้ ตามไม่ทันไม่รู้จะถ่ายอะไร FC ดูมันเยอะมากเลยครับวันนี้นะลุงจิมมี่ก็วิ่งแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ถึง ยกเสานะฮะยกเสา ฮะ ไม่อยากจะบอกเลยนะครับวันนี้
ยกเลยตั้งชื่อไปยกแล้ว
ไปครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะฮะมีรักแฟนเพลง เราจะยกเสานี้ได้หรือเปล่านะฮะมาลุ้นกัน รู้สึกว่าจะใหญ่ซะเหลือเกินนะ หลังจากที่แซบนัวที่ครัวกลางนะฮะก็มายกเสากันต่อเลย โอ้ทำไมหนักจัง
เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย มาแม่
ไหนเสาเขาอยู่ไหนไหนเขาขุดเสาตรงไหน ลงย่อลงเจ้านะเออมันต้องปล่อยนะเออ ใส่เสาใส่ เอาลงออกออกออก เอาไม้หัวหน่อยเร็ว หัวเด้อเอาไม้แม่มาพอมันไม้ช่วยกันไม้กันเสียบหัวเสาอ่ะไม้งัดเสานะ น่าจะหมดแรงกันแล้ว
FC ครับหนักมาก เมื่อกี้นี่ยกมา
ขึ้นเลยขึ้นเลย ได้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 
โอ้ โอ้ เสียวหลังหัก
เอวไม่ค่อยดี
เอวไม่ดีนี่คือใช้กำลังไม่ได้นะ โอ้ย โอ้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะ FC สวัสดีครับ